สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง
บ่าวกำครับ
เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ได้ลาบเทาค่ะพี่น้อง ลาบเทาแล้วก็เอาป่นมาพร้อม ป่นปลาข่อ
อุ้ย
มื้อนี้ลาบเทาใส่ป่นปลาข่อ ใส่หัวหอยพร้อม เอ้า หลายๆอย่าง แล้วก็มีผักชี แล้วก็ลวกบักบวบมากินกับ พี้
นี่สมพักครับ
ส้มผัก ส้มผักบัว มีพริกหน่วยมาพร้อม
พริกหน่วย
จักสิกัดบ่กัด อ่ะ มาค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ
<laughs> มาครับมานี่แซ่บๆนำกันครับข้าวฮ้อนๆครับข้าวฮ้อนๆ
ข้าวร้อนๆนึ่งใหม่ๆ ใส่กับลาบเทาพู้นน่ะ อั่วรั่วอยู่
น้ำขาวดี
น้ำขาว
น้ำขาวดี
น้ำขาวดีขนาดเลยพู้นน่ะ ซดก่อนบาด
โอ้จำปนมัน ใส่กระบวกครับ
แซ่บ นึ่งข้าวร้อนๆมากิน คุยป่น
หัวหน้าเท่า
ทำท่ากัดคือแท้
<laughs> ยังไง
<laughs> พริกไผว่าหวาน <laughs>
มีหวาน
พริกหน่วย
แซ่บเนาะ แน่นอนขนาดนั้น
เอาผักชีใส่นำ ไปเห็นอยู่ในตลาด เอามาลาบน้ำขาวดีขนาด
ใส่กับหัวหอยโอ้แซ่บครับ
ป่นปลาข่อก็แซ่บ กินกับส้มผัก เอาหอยจูบมาใส่
หอยจูบหรือหอยขม
หอยจูบหรือว่าหอยขมนำกัน
นึกว่าสิกัด
กัดกินหน่อยหนึ่ง โอ้ย
ว่าส้มผักก็ผู้ดีขนาด
เนาะ แล้วก็ส้มผักบัว เอ้า ยุบเทื่อเดียวก็บ่ขึ้นเด้อพี่น้อง
นี่ป่น
ส้มผักก็แซ่บ บักบวบก็แซ่บนี่ บักบวบอ่อน
ระวังศอก
ใส่เทิงบักอันแข้ง หมากแข้งพวง มะเขือพวง
นี่
ป่นปลาข่อก็แซ่บ <chuckles>
รอบนี้ใส่ป่นปลาข่อครับ
เนาะ หัวหอย
หน่วยหอยก็พอดีเขาว่า
มีแต่แนวแซ่บๆ ป่นปลาข่อก็แซ่บ โอ้
มันก็เข้ากันปานหยังแหละ ป่นปลากับยุบผัก
กับส้มผักใส่กัน <chuckles>
นี่เราเป็นส้มแห้ง
อันเพิ่นตัวเดียวมันก็บินกวนอยู่ เพิ่นน่ะ อุ้ย
กัดพริกเจียว
ลาบเทาก็น้ำขาวดีขนาด
ส้มผักทั้งมีทั้งผักบัวทั้งกะหล่ำบ่เคย กะหล่ำเนาะ
แม่น โอ้ มา อืม ขาดข้าว <laughs>
เขาก็ได้ระวังครับย้านถืกก้อนหิน <laughs> หินน้อย
ป๊าด จัดมาแบบล้นถาดคักๆ จะหมดบ่เท่านั้นล่ะ
ลาบเทาของแซ่บอีสานครับตัวนี้
ลาบแบบน้ำขาวๆ ส้มผักก็พอดีแซ่บ
อ้อ ส้มผัก <laughs>
นะ
พี่เครื่องเต็มเลยอยู่นี่หม่องนี้ ทั้งถั่วทั้ง
ใส่มาแบบครบเครื่อง
ลาบเทานี่เครื่องครบแซ่บครับ
บางถ้วย อืม
อืม
พอจักบาด กระดาษทิชชู่เนี่ย
ไปก่อน
เน้นแต่ส้มผักหลาย ลืม เอาผักชีมากินกับป่น เอาส้มผักกินกับป่นแซ่บ นั่นแหละ เทามาซดพร้อม
โอ้ มื้อนี้ครับ ลาบเทาแซ่บครับมื้อนี้ ลาบเทาเครื่องครบพอดีครับมื้อนี้ ใส่กับป่นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศยามเที่ยงครับมื้อนี้ ข้าวเที่ยงนำกันครับ
มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ